สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ตำไส้ตันบ่ได้กินกันโดนเติบแล้วครับตำไส้ตัน มาเป็นพวงเป็นพวงมาเลย ตำไส้ตันเป็นไส้น้อย เป็นไส้น้อยไส้สิว่าไส้จั่งใดเลย <laughs> ไส้น้อยแน่ไส้ใหญ่แน่ เอ้าก็ผักกรอบจากสวนนี่ล่ะพี่น้อง ผักเบิ่ง ผักกรอบใหม่ๆสดๆถูกลมก็อยากเหี่ยวเนาะพี่น้อง ผักโหระพาก็จากสวนใหม่ๆนะครับใต้ร่มม่วงมื้อนี้อาจสิเสียงดังแหน่จักหน่อยเพราะว่าหยังลมมื้อวานนี้ก็โอ้ยกอไผ่ <laughs> มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายอย่าห่างมาแซ่บๆเหมือนกันกับบ่าวท้าว สูตรตำโคเล่โคเล่ บ่ได้ตัดมาเลยพี่น้อง ดึงเอาหน้างานโลด <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ ลมแฮง ใส่ใส่กระเทียมโทนมาพร้อมพี่น้องอื้อ ลมก็ได้ อืม ไปเขียวคอม เอิ้นแมงวันว่าเขียวคอม อืมกรุบกรุบดีคือเก่า พี่น้องผู้เพิ่นมักเพิ่นไปลองเฮ็ดกินเบิ่งก็ก็ว่าแซ่บ อืม รู้สึกว่าเกือบเกือบทุกพื้นที่นะพี่น้องถ้าได้ยินข่าว ลมหนาว อืม อื้อหือ ซดน้ำใส่คักปานหยังพี่น้อง <laughs> จวดดีครับ อื้อหือมาเป็นหมู่เป็นหมู่เลย ขับรถก็ยากนะพี่น้องช่วง บาด <laughs> มื้อวานนี่แรงหลาย กล้องบ่าวท้าวก็จนตั้งไว้ซื่อๆก็ ลมพัดก็สั่นดอกแดกดอกแดกอยู่พี่น้อง อืมอย่าไปเอาอันใหญ่เด้อพี่น้องนี่เหนียว <laughs> เอาหน่อยพอดี อืม เบิ่ง สิลองใส่คำหนึ่ง <laughs> อืม ได้อยู่ <laughs> อืม อืม ไปไป อืม แบ่งเขตมณฑลไว้ <laughs> แฮงมาเรื่อยๆ แฮงคักอีหลี ใส่น้ำกระเทียมดองนำพี่น้อง กระเทียมดองกระเทียมโทน เอามาหย่ำนำสิกรุบๆจักหน่อยปะ เข้าท่า อืม คักคัก มื้อวานนี้ลงทะเล มามื้อนี้เอาใหม่ <laughs> ไส้ตัน เห็นอ้อเหยาะนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง สองโลพุ่นนี่ เบิ่ง มันเป็นไส้น้อย แนมเบิ่งมันคือน้อย จวดดีครับ <laughs> จวดแบบ แฮ่งกินผักอัน ผักโหระพาใส่เข้าไปนำ ป๊าด อืม โค้งน้อย แดดก็ไล่มาไวคัก แดดไล่มาฝั่งนี่ <laughs> อืม มันก็สิหอมไปอีกแบบนึง แต่ว่ามันสิเพิ่มความเผ็ดเด้พี่น้อง ผักโหระพา ความรู้สึกตอนนี้ กินอันผักอันนี้หลาย ฮ้อนวาบๆ ในปากเลย <laughs> อืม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  ว้าย อืม หูไปเลย ผักก็เบิดพอดีพี่น้อง อื้อหือ ยุ่งยง น้ำกระเทียมนี่ มันก็สิแซ่บไปอีกแบบ อืม <laughs> เผ็ดจวด เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> โอ้จวดดีครับจวดจวดกรุบกรุบโต้ลมหนาวว่าสิแม่ โต้ลมแห้งโต้ลมหนาวเอาอาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เพราะว่าเสียงลมมันแห้งนะครับก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับทุกหม่องทุกบ่อนบ่ว่าสิเป็นอยู่ต่างประเทศในประเทศนะครับอยู่ไสก็แล้วแต่ผู้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างจังหวัดหมู่นั่นล่ะพี่น้อง ไปสู่การสู่งานสู้ๆเด้อพี่น้องเด้ออ่า ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ต่างจังหวัด เพื่อไปหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับบ่ว่าสิอยู่ทางใดก็แล้วแต่นะครับบ่ว่าสิอยู่ภาคใดก็แล้วแต่การทำมาหากินนะครับบ่ว่าสิเป็นอาชีพหยังก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นอาชีพสุจริต เฮ็ดโลดพี่น้องอาชีพสุจริตเฮ็ดแล้วได้เงิน อาชีพสุจริตเฮ็ดแล้วได้ตังค์ เฮ็ดพี่น้องแต่ว่าอันแนวใดบ่สุจริตเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบ่ต้องไปเฮ็ดพี่น้องถึงแม้ว่ามันสิหลายก็เนาะ เขาว่า มาไวไปไวนะครับเพราะฉะนั้นก็ พี่น้องนะครับที่ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวท้าวเป็น เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องนะครับสู่ผู้ทุกคน ทั้งที่ติดตามรับชมบ่ได้ติดตามรับชมก็แล้วแต่นะเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีเงินใช้บ่ขาดมือนะครับขอให้มีคนฮักคนหอมคน อ่าเขาเอิ้นว่าจั่งใด ญาติพี่น้องเอ่ยเพื่อนร่วมงานเอ่ยหรือว่าแม้กระทั่งครอบครัวนะครับก็ขอให้ อยู่นำกันอย่างมีความสุขนะครับส่ำนี้ก็ถือว่า อ่ามีความสุขแล้วในชีวิตเนาะเอามื้อนี้นะครับตำไส้ตันแซ่บๆโต้ลมหนาวฝากพี่ต้อนน้องสู่คู่สู่คนคือเก่ามักกะไลถือใจกระแสบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ